ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเยอะครับ ดอกแรกเรากดไปเลยครับ คือคนมันจะได้มันก็คือได้ เสื้อแดงมาก็คือแฮร์รี่เคน เสื้อชมพูมาก็จะเป็น messi เสื้อแดงมาว่ะทุกคน สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับ kaling วันนี้เรามาเปิดแพ็ค Player of the Week ประจำ <laughs> ไม่ใช่พฤหัสที่ 25 เดือนที่ 10 นะ อาจจะเบลอๆหน่อยนะช่วงนี้ นะครับเฮ้ยไม่ใช่วันพฤหัสที่ 10 ดี วันนี้มันข้ามวันมาแล้วนะ น่าจะเป็นวันพฤหัสที่ 24 นะครับ เดือนที่ 10 นะครับ วันนี้เราจะมาตามล่าทางด้านแฮร์รี่เคนนะครับ messi นะครับ แล้วก็ อีกตัวที่อยากรีวิวจริงๆ น่าจะเป็นทางด้านกาบี้นะ หรือจอห์นสโตนก็ได้นะครับ หรือ โอซิเมนก็ไม่แย่นะสำหรับผมนะ นอกนั้นผมให้อยู่ในเกณฑ์เฉยๆนะ ลูก้าโมดิตนะครับ หรือเป็นทางด้าน โจนเหรอ เคอร์ติสโจนเหรอ เฉยๆว่าสำหรับผมอะ มีเปิดฟรี1ครั้งนะ เดี๋ยวท้ายคลิปจะบอกนะวิธีการไปรับการเปิดฟรี1ครั้งนะ แล้วก็มาตามล่ากัน ครั้งแรกฟรีจะได้ตัวอะไร ไปชมกันเลยครับผม ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเยอะครับ ดอกแรกเรากดไปเลยครับ คือคนมันจะได้มันก็คือได้ เสื้อแดงมาก็คือแฮร์รี่เคน เสื้อชมพูมาก็จะเป็น messi เสื้อแดงมาว่ะทุกคน แล้วก็แฮร์รี่เคนตัวแรกจริงๆครับ ไง โอ้โห คือคนมันจะได้อะคือมันไม่สูตรเยอะทุกคน เคนบูทเขียวหน้ากองหน้า Deep Lying Forward โอ้โห เขาจะตึงทุกคน แฮร์รี่เคนครับ ตัวแรกมา คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับ ตัว2ของ messi ได้ไหม messi roaming flank ตัดเข้ายิงอ่ะ ขอหน่อยไม่เคยเล่น messi roaming flank เลย ขอหน่อยวะ ถ้า messi มานี่คือโคตรคุ้มนะผมบอกเลย แพ็คนี้คือได้แฮร์รี่เคนตั้งแต่เปิดฟรีครับ เพื่อนๆได้ตัวอะไรลองคอมเมนต์กันมาดูนะ ในส่วนตัวได้แฮร์รี่เคนมา เฮ้ยเสื้อเฮ้ยจอห์นสโตนวะเฮ้ยบูทเขียว2ตัวนะเฮ้ยคุณดวงดีเกินไปนะคุณคิง คุณ kaling คุณดวงดีเกินไปนะ จอห์นสโตนนะครับ เฮ้ย เกินไป คุ้มเกินคุ้มเกินเว้ย ขอไปดูก่อนว่า2ตัวนี้มันตันเท่าไหร่อ่ะ ตันเท่าไหร่อ่ะเฮ้ยดวงดีเกินแต่จะเหมานะจะเหมาแต่จัดให้แครบทุกตัวอยู่แล้วนะ อันนี้อยู่ไอดีสายฟรีผมนะ ขอดูแฮร์รี่เคนร่างเก่าตัน100อุ้ย เคนร่างนี้ตัน103เลยเหรอ เวอร์เกินไปปะ จอห์นสโตนอ่ะ จอห์นสโตนแทนใครดีอ่ะอุ้ยสโตนตัน100เลยเหรอ แจ่มๆเลยดีอย่างงี้สโตนร่างอะไรบิวอัพบอก โอเคต่อไปเป้าหมายเราคือ ลีโอเนล messi นะ ถ้าได้ messi มาคือคุ้มค่านะบอกเลยนะ มาดูกันนะครับว่าผมจะได้ messi หรือเปล่า เหลืออีก 2 ครั้ง messi กาบี้ก็ได้ไป อยากรีวิวตัวบาซ่า ไม่งั้นก็วิกเตอร์โอซิเมนก็ได้ นะครับ มา ลั่นๆไป อีก100ทองขอสูตรหน่อย messi เบอร์10ลั่นไปแล้ว4 5 6 7 8 9 10 ลีโอเนล messi super sub ไป แสงไม่มาว่ะ แสงมันไม่มาว่ะ Player of the Week อะ เสียดายตรงนี้แหละที่มันไม่ค่อยมีแสง แต่ว่าเสื้อชมพูมา เฮ้ย กูคุ้มไปอะกูได้บูท3ตัวเลยอะ คือตามจริงไม่ต้องเปิดต่อก็ได้นะ เฮ้ย ผมว่าผมไม่อยากเปิดต่อแล้วอะทุกคนมันคุ้มเกินอะ มันเกินไปป่ะผมอะ ผมพอแล้วกันแพ็คเนี้ย มันคุ้มเกินไปอะผมได้บูท3ตัวเลยอะตัวต่อไปคือผมไม่อยากจะ เอามาแล้วอะผมขอหยุดเลยแล้วกันนะ แพ็คเนี้ยเก็บทองไว้เปิดซีซั่นไอ้เรียกว่าอะไร Player of the Week สัปดาห์หน้านะ เฮ้ยมันคุ้มเกินไป มือผมมันจะทองเกินไปเปล่า เฮ้ยเรียวเนล messi ตันเท่าไหร่อ่ะ บูทเขียวอะ บูทเขียวตัวนี้ตันโอ้โห102เลยเหรอ roaming flank ด้วยครับ โอ้ได้เคนมา103มา messi 102จอห์นสโตน100ครับ ไล่ลำดับกันลงมาคุ้มมากครับทุกคน เปิด3ตัวได้3ตัวที่ต้องการ ไม่ว่าจะเป็นแฮร์รี่เคนลีโอเนล messi แล้วก็จอห์นสโตนนะ เพื่อนๆเปิดได้ตัวอะไรกันบ้างลองคอมเมนต์มาหน่อยนะ สัปดาห์นี้ผมถือว่าคุ้มนะ ได้บูทเขียวมาแบบ3ตัวเลยในแพ็คนะครับ คือไม่ได้อยากได้ตัวอื่นเลย ก็ประมาณนี้นะ ใครที่ชอบคลิปเปิดแพ็คแบบนี้ก็อย่าลืมติดตาม อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์นะครับ คำพูดคำจาใดผมพูดไม่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยนะเป็นกิริยาท่าทางไหนดูไม่เหมาะสมหรือข้อมูลตรงไหนผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยนะครับ ฝากติดตามทุกช่องทางเหมือนเดิมครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok Instagram นะครับเอ้ย TikTok Instagram นะครับ ฝากกด follow ฝากกดติดตามด้วยวันนี้บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ ฝากกดติดตามกันด้วยเด้อ ขอบคุณครับ ฝากกดติดตามกันด้วย จุ๊บ